อะไรอยู่เนี่ยอ้า อุ้ย
สวัสดีนะคะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเกิดป้าเบสซี่นะคะ วันนี้เราก็นะคะจะพานะคะ จะพาพนักงานของเรานะคะ ปิดบริษัทนะคะ วันนี้ปิดบริษัทเราจะไปไปเลี้ยงหมูเกาหลีกันนะคะ คือเราเออเราจะไปเป็นสาวเกาหลีกันค่ะ เราจะไปปิ้งย่างเกาหลีกันนะคะ ก็มีหลายคนนะคะวันนี้ก็คือแปดคนแปดเอ้ยไม่ใช่แปดโต๊ะสองโต๊ะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยนะคะ รอเวลากันเราจะออกจากตรงนี้ไป อ่าอีกสักพักนี่นะคะ รอทับทิมอยู่นะคะ กับลุงคริสนะคะกำลังขึ้นไปเปลี่ยนชุดนะคะ
บาดมันสิมาจอบก่อน
ก็น้องดาวันนี้แต่งชุดน่ารักเลยนะคะ เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ น้องยาก็หล่อเลยนะคะ ส่วนลุงคริสก็ยังอยู่ในชุด งงอยู่นะคะ ตอนนี้ไปซัดกาแฟก่อน ทับทิมก็ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้องแทนของเรานะคะ มานางขับรถมาจากกรุงเทพไม่ใช่อะไรนะคะ มาวันเกิดป้านะคะ นางจะมากินปิ้งย่างเกาหลีค่ะ นางไม่ยอมนะคะ ก็นั่งอยู่กับยายนะ ตอนนี้ก็กินอะไรรองท้องก่อนป้าบอกว่าอย่าไปกินเยอะนะ มันเป็นบุฟเฟ่นะคะ มันเป็นบุฟเฟ่เดี๋ยวกินข้าวเม่าค่ะ เดี๋ยวจะไปเสียดายนะคะ เกิดกินอะไรอ่าอ่าอิ่มไปก่อนนะคะ เพราะว่าหมูเขาอูอร่อยมากนะคะ ก็ร้านนี้เราก็เคยไปนะคะเลยเคยไปสองสามครั้งแล้วแหละ ก็เลยอยากพาเขาพาไปกินกันนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเดินทางเราก็ค่อยว่ากันนะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนกันนะคะ
เอาเขามันกินได้บ่พอมันถึงมาเห็นวิธี
ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นรถไปกันแล้วนะคะ สมาชิก สมาชิกก็ เสร็จกันแล้วนะคะหลาย หลายอย่างน้องแพรไอ้น้องพิมพ์ก็เรียบร้อย คิดก็เลย no no โซดาเอา inside house did did if some people มา open โซดาก่อน I prepare already ฮะ โอ้ยเหรอเออเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวมาทำไม่นั่น แล้วทิมจะซื้อแทนจะซื้อไปไหน
บอซื้อมาให้นี่ล่ะ
ดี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 
ห้าบาท
ห้าบาทห่อละห้าบาทเองเหรอ
ปกติในเซเว่นบิ๊กซีก็สี่สิบเจ็ดมั้ง
สิบเจ็ดอุ้ยดีเอาไปใส่ตู้เย็นไปให้หน่อย มีเมนูละ แต่ยังไม่บอก <laughs> แต่มีเมนูละโอ้อุ้ย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนใส่รองเท้าอันนี้ก่อน
เอาเอาตัวนี้
ไม่ไม่ไม่หนูจะเอาตัวนี้ตอนนั้นแม่ใส่ไปเหอะ เดี๋ยวหนูซื้อใหม่
ใจดีอยู่
อืมมันใส่ดีสิ ไม่ดีได้ยังไงอะบาจาของแท้พันกว่าบาทแล้วน่ะ
ข้าวแป้งจะอยู่ข้าวเลย
อืมฮึ ใส่ถุงเท้าเหรอแทน
ใช่
อ๋อโอเค มันเจ็บเหรอ อ๋อ จะใส่ผ้าใบ ไนปี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงร้านแล้วเราค่อยคุยกันนะคะ ตอนนี้เขาก็
โอ๊ยแม่มึง
ก็จะออกเดินทางกันนี่อย่างล่ะ อะไรอยู่เนี่ยอ้าอุ้ยอึ่งเอ้ยไม่ใช่อึ่งไอเขียดตะปาด เขียดตะปาดเขาเรียกอะไรนะคางคกเนาะ
กี่ข้างทาง
โอเคกันคากไม่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทางโคก
คางคกนะคะ ไม่ใช่กบนะว่าอุ้ยนู่นเต้นไปนู่นแล้วนะคะลูกแทนตกใจเลย ต้องจะใส่อะไรต้องเคาะก่อน
หน้าฝน
ไม่ได้นะแถว
อันตราย
หน้าฝนอันตรายสิ ไม่ใช่หน้าฝนอย่างเดียวหรอกมันไม่มีรั้วอ่าอ่าสัตว์โลกผู้น่ารักก็เลยมีอิสระเสรี
ดีนะไม่ใช่สเน็กอ่ะ
เออเออ ดีนะไม่ใช่งูเล็กเลยครับเต็มบอกไว้แทนบอกโอเค ตอนนี้นะคะก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ ในรถคันนั้นนะคะ ก็จะมีน้องแทนทับทิมแม่นะจ่อยนะคะ ส่วนนี้นะคะ ก็มีป้าเพชรซี่ลุงคิดน้องยาน้องดานะคะ น้องอ่ะดาวันนี้น่ารักเลยนะแต่งตัวเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ น้องยาก็หล่อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราถึงร้านแล้วเราค่อยคุยกันนะคะแฟนทางบ้านตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วนะคะคิมเกาหลีนะคะคิมเกาหลีบาร์บีคิวนะไม่รู้น้องแทนกับแม่อะไรเขาเข้ากันไปหรือยังนะคะ ส่วนเนี่ยป้าเพชรซี่นะคะ น้องยาน้องดาแล้วก็ลุงคิดเราเพิ่งมาถึงกันนะคะปะมากันเลยจ้ะจองโต๊ะไว้ละฮะก็เข้าไปเลยจ้า นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็มีลาบเป็ดคนลือนะคะ ร้านนี้เคยพาน้องทับทิมมา น้องทับทิมนี่พอบอกว่ามาร้านนี้นะคะ นางกระโดดขึ้นรถเลยนะคะ แต่งตัวแต่เช้าเลยนะคะ แต่นางก็ ก็แบบรอเราเรียกอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้ามากันเลยป้าเพชรซี่เคยถ่ายไปแล้วเนาะตอนมากับน้องทับทิมค่ะ วันนี้ก็ เอาน้องๆเข้ามาน้าจงน้าจ่อยเขาก็ไม่เคยกินค่ะ โอเค เข้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ที่จองไว้สองโต๊ะอะค่ะอ๋ออยู่ตรงนั้นกันนี่เองฮัลโหลตอนนี้นะคะ แม่ก็มาถึงกันแล้ว โอเค โอเค
เอา
ก็มีโต๊ะไหนเขาจองไว้สองโต๊ะอะ
เขาบอกว่านั่งเลย
เหรอ นั่งได้เลยใช่ไหมโอเค โอเค โอเค ก็ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้นั่งกัน นี่ค่ะแปดคนค่ะอ่าเอากันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ใครอยากกินแบบไหนก็ไปนั่นกันเลยนี่ค่ะลุงคิดก็ไปเอาเครื่องดื่มก่อนนะคะ นี่นะคะอาหารวันนี้ What you drink? อันนี้จานช้อนตะเกียบอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ นี่ตรงข้างล่าง แก้วเครื่องดื่ม ลองเลยนะจอยเปิดเปิดเอาเลยนะนู่นเปิดเนี่ย เปิดงัดขึ้นได้เลยนะคะ ลองอย่างละเล็กละน้อยก่อนในพวกนี้ของย่างส่วนในพวกนั้นของเกาหลีทั้งนั้นเลยนะคะ เปิดนั่นเลยลองไปเลย เอาเลยนะคะ หลายอย่าง
ไปหยิบให้มาอันดีอ่ะอันหน่อยสองอันค่ะ
อือฮึ แม่นะคะก็ก็ อันนี้บ้านเรา <laughs> เฉพาะบ้านเรานี่ก็เกือบสิบคนเลยนะคะเนี่ย แถวนี้นะมีแต่กลุ่มเราเลยนะคะเนี่ย เออออเดิร์ฟก่อน เอออันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องดา น้องยาก็เอาของย่างก่อนนะคะ ส่วนโซนของแม่นะคะ ของแม่กับน้าจอยก็ แม่ก็ย่างก่อนเลยนะคะ ก็เอาน้ำพลัน น้ำพลันก็คือเหมือนน้ำพวกน้ำผลไม้รวมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ฮะ อ๋อได้ค่ะ ไปเลยค่ะโอ้ย <laughs> คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก น้องแทนก็เดี๋ยวให้เขาสอนยายกับน้าจอยกินนะคะ ให้เขาสอนยายกับน้าจอยกิน คนเยอะค่ะ คนเยอะจริงๆนะคะ มันเป็นช่วงที่เรามาเป็นช่วงแบบเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คนเต็มเลยย่างเลย ย่างเลยจ้า เอาเลย เตานี้ก็เปลี่ยนได้ตลอดเลยนะ ถ้ามันมันดำๆหน่อยเขาก็จะมาเปลี่ยนให้เราตลอด
เราจะต้องใส่น้ำมัน
เดี๋ยวป้าไปซี่ก็ไปเอามั่งละ แบบคนนี้เยอะเลยนะคะ มากันเต็มเลยนะคะ ตอนนี้แม่ยกนิ้วเลยนะคะ แม่ชอบ แล้วจอยชิลูกเออ She never eat buffet. Never her life. She never. แม่ป้าเพชรซี่นะคะ enjoy มากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ยกนิ้วเลยนะคะ แบบแบบชอบมากเลย แล้วมันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ มีโอ้โหหลายอย่างเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นปิ้งย่างกัน คนเยอะมากนะคะลุงคิดบอกคนเยอะ คนเยอะมากค่ะ คนไทยเนาะเขานิยมอาหารเกาหลีนะ อ่าลุงคิดเขาก็เป็นห่วงน้าจอยนะคะ ว่าน้าจอยอ่ากินได้ไหมบอกกินได้กินบาร์บีคิวแต่แกไม่เคยกินบุฟเฟ่ต์ค่ะ อันนี้ครั้งแรกของน้าจอยนะคะ มากินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ น้องแทนเขาก็สอนยายกินนะคะ คือลุงคิดก็ไม่ได้ห่วงน้องแทนกับทับทิมนะคะเขากินกันเป็นค่ะ เขาห่วงก็จะห่วงยายกับน้าจอยนะคะ ส่วนน้องยาน้องดานี่เขาโอ้โหเขาเซียนอยู่แล้วนะคะ ก็ย่างกันใหญ่เลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะอาหารของเรานะ เดี๋ยวป้าเปซี่ก็ย่างอยู่ค่ะ ก็จะค่อยๆค่อยๆกินเนาะค่อยๆกินไปนะคะ ตอนนี้ค่ะ อันก็ของน้อง นี่ค่ะของน้องๆเขานะคะเอามากัน ส่วนลุงคิดก็นี่ค่ะ เอาสปาเกตตี้มาด้วยนะคะ สปาเกตตี้
อืมน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอะไรอร่อย อันไหน อ๋อ อ๋อ น้ำจิ้ม อ๋อ น้ำ
You know this one?
เออ มันเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซุกี้อ่ะ
Mm, really good.
เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มซุกี้ ใช่ เออ อืม
เอางานไง
คิมคิมจองอึน ตอนนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็ไปเอาหมูผัดซอสเกาหลีนะคะ กับผักนะคะ ป้าเพชรซี่ชอบกินชอบเอามาห่อผักนะคะ พอดีหมูอันนี้นะคะเขาย่างอ่าเขาย่างยังไม่นั่นนะคะ แต่เขาก็ปิเอ่อเติมไฟหรือว่าเปลี่ยนอะไรให้เราตลอดเลยนะคะ เปลี่ยนกระทะให้เราตลอดเลย แล้วก็นี่ค่ะพวกนี้จะเอามาห่อนะคะ เอามาห่อแบบห่อกับเนี่ยค่ะ พวกหมูพวกหมูเกาหลีย่างอะไรของเรานะคะป้าเพชรซี่ก็เอามาอย่างละเล็กหลากอย่างละน้อยนะคะ จะเอามาห่อนะคะ ผักพวกนี้เป็นผักอ่าเครื่องเคียงทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยห่อห่อห่อกับหมูผัดซอสค่ะห่อพวกนี้อร่อย ป้าชอบกินนะคะ ส่วนอ่าปิ้งย่างนี่ก็เขาอร่อยอยู่แล้วนะคะ กินกับน้ำจิ้มนะคะ หลากหลายเลยนะคะ น้ำจิ้มของเขามีหลากหลายมาก เครื่องดื่มก็มีทั้งโค้กน้ำเปล่านะคะพลันซ์แล้วก็ชานะคะน้องคิดก็ไปกินชานะคะ ชาชาดำหรือชาเขียว
ชาจัสมิน
จะชาจัสมิน
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะ จะห่อหมูผัดผักเยอะเลย เครื่องเคียงเขาเยอะมาก โอ้โรยน้ำมันงามาด้วยหอมหอม
ใจเจ็บปากเลยเจ๊
Big mouth.
ขออีกคำขออีก
อร่อย
อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างใน
ตอนนี้นะคะ น้องแพนจะสาธิตในการกินที่ถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่นู่น เอาผักยัดไปก่อน <laughs> แล้วก็เอาหมูยัดตามนะคะ ยายถูกใจค่ะขำใหญ่เลย
อันนี้คือวิธีกินอย่างถูกต้องอีหลี
อ่าฮะ อันนี้ยาบอกว่าอันนี้คือวิธีกินที่ถูกต้องนะทำไมยาจะลองอะลองดูยา หมูสุกยัง
มีแต่บ่เห็นปากเจ้าของอะ
หมูสุกยัง
มันสิเหี่ย
<laughs> ยาอยากลองนะ
ว่าว่ามันจะมันจะไปเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเปซี่ต้องลองมากเดี๋ยวรอหมูเราสุกก่อน เออวิธีกินที่ถูกต้อง
วิธีที่ถูกต้องอย่างนี้หรือเปล่า
วิธีกินที่ถูกต้องนะคะ ต้องยัดอย่างนั้นเลยนะคะ ทับทิมก็ไปเอาต่ออยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูอาหารเขานะคะโต๊ะนี้เขามีอะไรมั่ง นี่ค่ะ ทั้งน้ำจิ้มน้ำเจิ้มนะคะ
กับพกกิน
อ๋อ โอ้ทิมก็ชอบต๊อกโบกิ โอ้โห หม้อนี้แบบ โอ้โห ย่างเต็มจริงๆนะคะ
แน่นเลย
เตานี้แน่นจริงๆนะ มีแต่เด็กกำลังโตนะคะ โต๊ะนี้ มีแต่เด็กกำลังโต โต๊ะเลยแน่นเลย ไอ้เตาแน่นเลย แน่นเอียดเลยอะ
นะคะ
ตอนนี้นะคะลุงคิดก็จะทำตามนะคะ คือน้องแพนตอนนี้มาทำเป็น
Yeah, prepare first.
เป็นคอนเทนต์แล้วนะคะ มันก็ต้องตัดหมูก่อนนะคะ ใหญ่เกินก็เอาเข้าปากไม่ได้ อือฮึ เทคทูปากเลย quickly quickly เลย <laughs> ทำไมซอสยังหลุดออกจากปากอีกอะ
อ๋อ Good idea.
Good idea นะ อุ้ยนี่นะคะ ทางร้านเขามีบิงชูให้เราฟรีด้วยนะคะ โอเค ลุงคริสจัดการเลย นี่ก็สั่งไปนะคะ เป็นบิงชู green tea นะคะ บิงชูคาชาเขียว ส่วนโต๊ะนั้นนะคะ จะหมดถ้วยแล้ว เป็นบิงชูสตรอเบอรี่นะคะ ก็สตรอเบอรี่หายไปแล้วค่ะนะ
หายไปแล้วอะไร
อ่าฮะ เหลืออยู่ อ๋อ เหลืออยู่ เหลืออยู่ การนี้ค่ะ ก็มีให้ฟรีค่ะ ก็ให้โต๊ะละถ้วย
ทางนี้ต่อ
อันนี้ก็มีช้อนให้ด้วย อุ้ยอร่อยนะอ่ะนะอย่าลอง บิงชูอร่อยดิ
อร่อย
อืม อร่อย ชาเขียวอร่อย มัน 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 มันชื่นใจ อืม มันเหมือนละลาย มันละลายในปาก
That's good.
อืม
I like it.
อืม พี่ชอบเลย แล้วมันไม่หวานเวอร์
Yeah.
not หวานเวอร์ด้วย อืม อืม
This is good.
มันไม่หวานมาก
ยาเหมือนกินไม่ไหวแล้ว เหมือนท้องจะแตกแล้วใช่ไหม <laughs> ยาบอกไม่ไหวแล้ว
What's wrong, yeah?
<laughs>
What's wrong, yeah?
อืม
Full?
ฟูมาก
Im.
ฟูมาก
Too much?
Very good มากมาก
ๆ อืม แต่นี่กินมันไม่นั่น มันไม่ทำให้อิ่มมากขึ้น มัน มันเหมือนล้างปากอ่ะ มัน มันนุ่มอ่ะ เหมือนหิมะ เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือน เอ้ย เปรียบเทียบไม่ถูก
ละลายไปเลย
เออมันละลายเลย
This make, make you hungry again, yeah. You
ใช่มัน มันเหมือนเคลียร์ท้องให้เราอืม
can eat again. Yeah.
มันเกล็ด
จากอิ่ม เออ
Mm.
แต่มันเกล็ดมันนุ่มมาก มันเหมือนแป้งอ่ะ แต่มันเป็นแป้งที่แบบ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
ละลายในปาก
ละลาย
ไม่เหมือนไอติม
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 จะคล้ายๆเค้กกึ่งไอติมกึ่ง
อืม เหมือนเค้ก เหมือนไอติมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
I don't know they make from ice or from
ไอซ์ บัต
only ice.
เนี่ยไอซ์แล้วก็green tea มัน เป็น
No cream, no coconut cream.
อื
เขาไม่ได้ใส่ครีมนะนี่
ม
Ice cream.
ใช่ แต่เขาก็มาโรยอันนี้ไง ลุงคิดลุงคิดบอกว่าไม่มีกลิ่น เออ มาโรยให้มีรสชาติเนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ย
It's good. I like it.
อืม
It's not so heavy like the ice cream.
อืม อืม
ถ้าใส่
รสชาติมันจะ soft more ไอติม มันนุ่มกว่า
ถ้าเป็นไอติมจริงๆนี่อิ่ม
มันนุ่ม มัน มัน มันเหมือนมันเบากว่า
มันเบามัน
ถ้าเป็นไอติมมันจะเหนียวในปาก
เออ ไอติมมันจะเหนียวเหนียว มันจะหนักหนัก แต่อันนี้มันเหมือนมันเบา มัน soft อะเนาะ very soft
New favorite.
yeah
ถ้าเป็นไอติมจริงๆกินไม่ได้
โอเค
เป็นไอติมกินไม่ได้นะนี่กินเหมือนมันไม่อิ่มมันไม่
ฮะ มันเป็นไอติมกินกินกินไม่ไหวแล้ว อิ่มมาก
ละลาย
แต่อันนี้ อุ้ย
มุ้ยมองไป
แต่อันนี้แบบมันมันเบา มัน soft
Yeah.
ส่วนทางนั้นนะคะก็เริ่มอื่นกันแล้วนะคะ
เราชอบ
อืดกัน กินกันต่อไม่ไหวแล้ว ก็หลังจากที่กินกันเสร็จนะคะ ก็มาซื้อของนะคะ ลุงคริสก็มาซื้อของขวัญให้ป้าเพชรซี่นะคะ แล้วก็ลุงคริสก็ได้เครื่องอะไรไปไม่รู้นะคะ ไม่รู้มาซื้อให้ตัวเองหรือมาซื้อให้ป้าเพชรซี่นะคะ ส่วนแม่น้องแทนอะไรเขาก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ